อาจารย์ครับเมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่เท่าที่ดูเท่าที่เข้าใจก็คือกรรมาธิการที่ว่างสี่คณะแต่ละชุดเนี่ยเขาก็มีการเสนอชื่อมาเกินทั้งนั้นแล้วในที่ประชุมก็บอกว่าให้ใช้การโหวตโหวตเหมือนกันทุกชุดทำไมอาจารย์ถึงลุกขึ้นแล้วก็อภิปรายในทำนองว่ามันมีลักษณะของการกีดกันเกิดขึ้นครับ
เอ่อไม่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะข่าวน่าจะคลาดเคลื่อนนะคะกรรมาธิการแต่ละชุดเนี่ยประธานเขาเสนอมาเท่าจำนวนที่ต้องการเพิ่มเข้าไปค่ะ
ครับ อ๋อ
แต่ที่มีการเเสนอเข้าไปแล้วก็เกินจำนวนเนี่ยเป็นการเสนอที่ในที่ประชุมสภาเลยค่ะ
เสนอสดๆเมื่อวานนี้เลย
เสนอสดตรงนั้นเลยค่ะ
ประธานเสนอมาพอดีกับตำแหน่งที่ว่างแต่มีคนเสนอประกบก็เลยเกินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่กรรมาธิการชุดแรกเลยนะคะ
ครับ
ทางประธานกรรมาธิการเนี่ยก็เสนอมาหนึ่งชื่อเพราะว่าขาดหนึ่งคนแต่ก็ มีผู้เสนอสดเข้าไป ในที่ประชุมเลย นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีผลอย่างไรมีผลตรงที่ว่าถ้าเผื่อว่าประธานเสนอชื่อเข้าไป จำนวนเท่ากับจำนวนที่ต้องการให้มี กรรมาธิการให้ไปครบสิบแปดคนอย่างเช่นมีอยู่สิบเจ็ดใช่ไหมคะขาดหนึ่งคนก็เสนอเข้ามาหนึ่งคน ที่ประชุมก็รับทราบไม่ต้องมีการโหวต นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยมีการเสนอสดเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มีการโหวต แล้วทำไมถึงจะต้องมีการเสนอสดเข้าไปเพราะว่า กรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่ดิฉัน เสนอตัวเข้าไปเป็นกรรมาธิการ
ครับ
ตามจำนวนที่ขาดอยู่เนี่ยนะคะมันจะมีเหลือที่ว่างแค่สาม นะคะเหลือที่ว่างแค่สามแล้วจริงๆแล้วประธานกรรมาธิการเนี่ยก็เสนอเข้าไปบอกว่าที่ประชุมได้ได้เห็นชอบสามคน
อืม ครับ
ส่วนมีผู้เสนอเข้ามาสี่คนเนี่ยทางกรรมาธิการเนี่ยเสนอให้พิจารณาสามคนนี้เท่านั้น
อืม
อพอนึกออกไหมคะว่า
ครับ
ทำไมเขาถึงจะต้องเริ่มต้นจากการที่ให้คนที่ ไม่ได้มีชื่อในการที่จะเป็นกรรมาธิการอยู่ตั้งแต่ต้นเนี่ยเสนอตัวเข้ามา พอเสนอตัวเข้ามาปั๊บ ก็กลายเป็นว่าทุกกรรมาธิการถ้ามีผู้เสนอตัวเข้ามาเกินจากจำนวนที่รับได้ก็จะต้องมีการลงมติ
ครับ
แล้วเมื่อมีการลงมติเราก็นึกออกใช่ไหมคะว่าเสียงข้างมากก็จะลากไปก็จะทำให้ชนะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเป็นการจัดฉากที่ชัดเจนก็คือว่า ทุกกรรมาธิการเนี่ยเขาเตรียมที่จะเอาสวที่จะเข้าไปในกรรมาธิการตามจำนวนที่ขาดอยู่เนี่ยพอดีกับจำนวนอยู่แล้ว ไม่ต้องมีการโหวตใดๆ แค่รับทราบ
ครับ
แต่ว่ากรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ย ทางฝ่ายสีน้ำเงินเนี่ยไม่ต้องการให้ดิฉันเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ เขาก็เลยเริ่มจัดฉากตั้งแต่กรรมาธิการชุดแรก
อืม
ตั้งแต่ชุดแรกเลยว่ามีผู้สมัครเกิน ถ้ามีผู้สนใจเกินจะต้องมีการลงมติ
ครับ
มันก็เลยทำให้ดูเนียนใช่ไหมคะว่านี่ไงชุดนี้เขาก็ยังต้องเอ่อมีการลงมติเพราะฉะนั้นพัฒนาการเมืองเมื่อมีมีผู้สนใจเกินก็ต้องลงมติอันนี้ไม่ผิดแปลกไม่ผิดปกติอันนี้ไม่ใช่ค่ะมันเป็นการจัดฉาก แล้วก็จัดฉากให้รู้เลยว่าคนที่สมัครเข้าไปใหม่เนี่ย
ครับ
เป็นเป็นเหมือนกับตัวแสดงธรรมดาเพราะเราไปดูคะแนนสิคะ ตัวแสดงคนนี้ที่สมัครเข้าไปเนี่ยได้สี่คะแนน เห็นไหมคะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าอันนี้
อืม
เป็นการจัดฉากเพื่อให้ดูสมจริงว่าทั้งสี่คณะมีการโหวตเพื่อคัดเลือกกรรมาธิการเข้าสู่ ในคณะกรรมาธิการนั้น
ครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนิดนึง
นะคะ อ่ะอันนี้ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยเขามีสิทธิ์เสนอชื่อสดๆในที่ประชุมเพื่อที่จะประกบแบบนี้ไหมครับ
ค่ะ
ที่ผ่านๆมามีไหมฮะ
โดยธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ประธานเนี่ยจะเป็นผู้เสนอชื่อเข้าไปใน
ครับ
ที่ประชุมวุฒิสภาแล้วที่ประชุมก็รับทราบ
ครับ
ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นมติของที่ประชุมกรรมาธิการเป็นที่สุดเพราะว่าตอนที่มีการคัดเลือกกรรมาธิการเข้าครั้งแรก ครั้งแรกเมื่อสี่เดือนที่แล้วถ้ายังจำกันได้ที่ดิฉันก็ถูกโหวตออกโหวตออกจากกรรมาธิการ
ครับ
ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้สมัครเกินสิบแปดคนในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเข้าใจว่ามีผู้สมัครประมาณยี่สิบสองคน นะคะอ่ามีการถูกโหวตออกไป นะคะโหวตโดยใครคะโหวตโดยผู้สมัครเองค่ะ
อืม
ผู้สมัครเข้ามาเนี่ยโหวตกันเอง โหวตจนดิฉันหลุดออกไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเอากรรมาธิการเพิ่มเข้ามาจากจำนวนที่ขาดไป ก็ควรใช้วิธีการโหวตกันเองในกรรมาธิการ
ครับ
แล้วให้ประธานเสนอชื่อเข้ามาในสภาถูกไหมคะ
ครับ
วิธีการเดิม ที่ดิฉันถูกโหวตออกไปก็คือโหวตกันเองในกลุ่มกรรมาธิการที่สมัครเข้ามา
อ๋อ ครับ
เมื่อจะเพิ่มจำนวนเข้ามาก็ควรใช้วิธีการเดิมคือโหวตกันเองในกรรมาธิการ
ค่ะ
แล้วให้ประธานเสนอชื่อเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภา
ครับ
ที่ประชุมวุฒิสภาก็รับทราบ ซึ่งทั้งสี่กรรมาธิการที่เมื่อวานนี้มีการเสนอชื่อเขาก็เสนอไปพอดีจำนวนค่ะ
อืม
เขาไม่ได้เสนอเกินรวมทั้งพัฒนาการเมืองก็ไม่ได้เสนอเกินก็เสนอไปสามชื่อว่านี่เป็นสามชื่อที่กรรมาธิการเห็นชอบแต่มีผู้สมัครสี่คนเราก็แจ้งให้สภาทราบ
ครับ
แต่ว่ากรรมาธิการเนี่ยได้ลงมติแล้วก็เห็นชอบกับสามคนไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโปรดให้ที่ประชุมรับทราบตามนี้
ครับ
อืม
แล้วกรรมาธิการอื่นกรรมาธิการต่างประเทศกรรมาธิการอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็เสนอมาตามจำนวนที่เขาขาดอยู่
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นทั่วไปก็ ที่ประชุมสภาก็รับทราบค่ะ
ครับอืม
อืม อาจารย์คะอาจารย์ได้วิเคราะห์ไหมคะว่าเหตุใดอาจารย์ถึงถูกกีดกันออกมาจากกรรมาธิการชุดนี้คะวิเคราะห์ลึกๆดูรู้มันมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์
อืม <laughs> คือตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พัฒนาการเมืองเนี่ยเป็น กรรมาธิการที่เรียนเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจสูงที่สุดเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งอันนี้เรียนตั้งใจเข้ามาเป็นสวเพื่อมาแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นนี่คือ
ครับ
mission สำคัญพันธกิจสำคัญที่ฉันบอกกับประชาชนทั้งหมดว่าดิฉันขอเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญดิฉันขอเข้ามาให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการเมืองแล้วก็จะทำการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นนี่คือพันธกิจสำคัญที่สุดที่ดิฉันเข้ามาเป็นสวเพราะฉะนั้นถ้าดิฉันมาขับเคลื่อนตรงนี้ในนามของกรรมาธิการมันจะมีพลังสูงมากในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนการแก้รัฐธรรมนูญการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็การสร้างสรรค์การเมืองให้เป็นประชาธิปไตยนี่คือเหตุผลที่หนึ่งที่ทางสีน้ำเงินไม่ประสงค์ให้ดิฉันอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้เพราะ
ครับ ครับ
เป้าหมายของทางสีน้ำเงินไม่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญต้องการที่จะยืดเยื้อการแก้รัฐธรรมนูญดูจากพรบประชามติเป็นสำคัญได้นะคะประการที่สอง
ครับ
การที่ดิฉันถ้าดิฉันเข้าไปในกรรมาธิการชุดนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประธานกรรมาธิการและดิฉันเชื่อว่าทางสีน้ำเงินนั้นต้องการที่จะให้สัดส่วนในกรรมาธิการเนี่ยมันเปลี่ยน ถ้าสัดส่วนในกรรมาธิการมันเปลี่ยนก็หมายความว่าตัวประธานกรรมาธิการจะเปลี่ยนและนั่นก็คือเป้าหมายของสีน้ำเงินที่เขาจะยึดครองประธานกรรมาธิการทั้งยี่สิบเอ็ดคณะปัจจุบันเขาเป็นอยู่ยี่สิบคณะเหลือพัฒนาการเมืองคณะเดียวถ้าสัดส่วนของกรรมาธิการนี้เปลี่ยนนั่นหมายความว่าในอนาคตเราจะได้เห็นการเปลี่ยนประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองแน่นอนค่ะ
ครับ อืม ครับ อาจารย์จะทำงานต่อไปยังไงครับ เพราะว่าโดยหลักการแล้วทางฝั่งที่หลายคนเรียกว่าค่ายสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็สามารถที่จะชี้แจงได้ว่านี่เป็นจุดยืนนี่เป็นความคิดเห็นหรือว่านี่เป็นเสียงโหวตของเขาซึ่งเขาก็กลั่นกรองมาจากวิธีคิดของเขาแต่ดูเหมือนในการทำงานนี้จะมีปัญหาพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ดิฉันได้อภิปรายไปในสภาว่าประชาชนที่ฟังการอภิปรายอยู่แล้วก็ได้ดูดูข่าวนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยบริโภคข้าวนะคะกินข้าวค่ะไม่ได้กินหญ้าเพราะฉะนั้นเขาทราบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในสภาเมื่อวานนี้แล้วตลอดเวลาที่สวชุดนี้เข้ามาเกิดอะไรขึ้นเสียงข้างมากนั้นเนี่ยได้พยายามทำอะไร
ครับ อืม ครับ
ได้พยาพยายามที่จะต่อสู้เพื่อประชาชนหรือเปล่าไม่ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อกลุ่มก้อนของตัวเองทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันอยากจะให้ประชาชนจับตามองว่า ในอนาคตที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่ผ่านมาสี่เดือนจนที่จะต่อไปในห้าปีนี้ บทบาทของสวจะสามารถที่จะเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตลอดห้าปีนี้สี่สิบสี่ตำแหน่ง
อืม
นั่นก็คือเปลี่ยนทิศทางประเทศไทยได้เลย
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยจับตาดูตรงนี้และนั้นเชื่อว่าไม่ว่าทางสวสีน้ำเงินจะพยายามที่จะมาดีเฟนต์ตอบโต้ว่าไม่มีลายให้สั่งมาทำด้วยเจตจำนงของตัวเองประชาชนเขาไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะเพราะว่าการลงมติเนี่ยมันลงเป็นกลุ่มเป็นก้อนและทุกครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นทุกครั้งแล้วก็การลงมตินี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อประชาธิปไตยไม่ได้เป็นไปเพื่อประชาชนแต่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มก้อนของตัวเองเพราะฉะนั้นการทำงานต่อไปเดียนก็ทำงานกับประชาชนค่ะเดียนก็จะฟ้องประชาชนแล้วก็จะบอกประชาชนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสภาเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพราะปัจจุบันนี้สวก็กินเงินเดือนของประชาชนแต่ไม่ได้รับใช้ประชาชนอันนี้คือสิ่งที่เดียนกำลังจะบอกกับประชาชนแล้วประชาชนก็รับทราบแล้วก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไปค่ะ
ครับ อืม ครับ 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 ครับ